สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เวลาเที่ยง สถสถานีต่อไป หาดหัวตาลสามนาทีถึง เอาก่อนละ ก่อนหน้านี้กิน ก่อนหน้านี้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว หกสิบห้าบาท สามนาทีถึง ตอนนี้สองนาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ก็จะถึงที่หมายหาดหัวตาลครับผม ไม่ใช่ตาลสามต้นนะหาดหัวตาลนะ <laughs> ตาลสามต้นสงสัยต้อง รอบหน้าหรือเดือนหน้าแล้วค่อย แบบ ฟูลแม็ก จังหวัดประจวบไปเลยทีเดียว หัวเม็ดทราย ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> ทริปหาดลับๆนี้ เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ชมเพจ รันจวนทิพย์ครับผม อ่าผมได้ดูเพจพี่รันจวนแล้วผมก็ มาที่นี่แหละครับ โอ้โห เมื่อกี้หรือเปล่าหาดหัวตาลเราเลยมาหรือเปล่า อืม หนึ่งนาที หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที Google Map คงไม่หลอกแล้วนะฮะ เราอย่าไปสับสน หาเจ้าสำราญ แสดงว่าเราเลยหาดหัวตาลมาแล้ว น่าจะเลยมาแล้วนะ น่าจะรูเล็กๆนั่นแหละนะหาดหัวตาลนะ อืม จะดึงอะไรจะดึงอะไร ใช่เหรอวะ คาเฟ่ แหม่สามนาทีไง เลี้ยวไปเลี้ยวมา งงงงเลยพระเจ้าเจ้าจอร์จ หาด หัวตาล หนึ่งนาที อ่ะสับสนสับสนชีวิตเองอีกแล้ว งงจริงๆ เนาะไฟเลี้ยวไม่ปิด บ้าหรือเปล่า หาดหัวตาลหัวตาลหัวตาลนะเจ้า โอ้ โอ้โห โอ้ yes โอ้ no โอ้สวยไป อือหือ อืม ซี บีทเอ้ย อะไรอ่ะ The Corner Beach หาดหัวตาล เจอแล้ว แหมกูเราวนไปตรงนู้นพระเจ้าจอร์จจริงๆ อ่า เขาบอกอยู่ทางซ้ายเออ เนี่ย โอ้โห โอ้เนี่ยครับหาดหัวตาลโอ้ นี่ครับบรรยากาศหาดหัวตาล เป็นไงครับ โอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม อู้ ลงไปเดินตรงนู้นดีกว่าโอ้ยสวย จัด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 อย่างนี้ต้องจัดซะแล้ว อืม ครับ พบกันอีกแล้ว เวลานี้ก็เวลาเที่ยงครับอ่า สถานที่แห่งนี้คือหาดหัวตาลครับผม หาดหัวตาล ก่อนหน้านี้เราอยู่ฝั่งโน้นเราอยู่ฝั่งโน้น เราอยู่ชมวานฝั่งโน้น แต่จุดนี้คือหาดหัวตาลครับ สวยมาก ผมขอเรียกจุดตรงนี้ว่า ทะเลแหวกหัวตาลแล้วกัน สวยมากครับสวยมากเลย โอ้โหมีจุด ถ่ายภาพจุดเช็คอิน เวลานี้ก็ แดด แสงแดดอ่อนโยน ท้องฟ้าสีคราม เมฆมีปลุยงาม มองแล้วน่าดู มองแล้วน่าดูจริงๆ สวย บอกเลยว่าสวย ถ้าน้ำขึ้นเยอะๆอาจจะได้ไม่อาจจะไม่ได้มาเดินแบบนี้นะครับ โอ้สวยงามจริง เป็นไงครับ หัวตาล หาดหัวตาล ตั้งชื่อว่า ทะเลแหวก หัวตาล นี่ครับ จุดนี้ ทะเลแหวกหัวตาล unseen โอเคสถานีต่อไป เขาย้อย ตอนแรกจะไป เดี๋ยวดูเวลาก่อน ถ้าเวลาโอเค จะไปหาดหนึ่ง หาดเสาเอียง เช็คเวลาแป๊บนึง Let's go Let's go.